สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่าย วันนี้ พามาดูพริกนะคะ พริกที่ต่ายปลูกนะคะ เนี่ย ก็ โตแล้วนะคะ มีอีกต้นหนึ่งนะคะ กะเพรา ปลูกง่ายๆนะคะ อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ ก็โตประมาณนี้แล้วนะคะ โตทุกต้นเลย ใบแมงลัก ก็กำลังงามเลยนะคะ แมงลัก อันนี้คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็ กำลังขึ้นงามเลยนะคะ ใบกะเพรา ตำลึงงามงาม <laughs> พาพี่น้องเข้ามาอาบแดด <laughs> ตากแดดวันละนิดนะคะ เก็บไปไว้ทำ กับข้าว พริกสดๆปลูกเองนะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยใส่สารอะไรเลยนะคะ สวยงามไหมจ๊ะ ผักสวนครัวสวนเล็กๆข้างบ้านนะคะ พาพี่น้องมาชมวันนี้อัปเดตนะคะ ผักนะคะ ที่ต่ายปลูกเอาไว้นะคะ ผักพริกนะคะ ปลูกง่ายๆนะคะ ขึ้นไม่ต้องกลัวเลย ปลูกในดินไม่ต้องกลัว ไม่โตนะคะ โตนะคะ ปลูกง่ายโตไวนะคะ โอเคค่ะ พี่น้องป่องป่ายไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ